ดันออกไปที่ศอกดันออกไป นับได้ไหมเช็คได้ไหม แถวพร้อมยัง หมดนี่ เอาหน้านับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 8 7 หมดแถว ลง ขวาหนึ่ง ตาเลี้ยวซ้าย ดึง ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้าย ซ้ายดึง ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
ราช
นับ
นาวี
เก้า
ชาติไทย เรา ใจทหารเรือกล้าหาญ
ไป ซ้ายซ้าย
รา ช นา
ซ้ายขวาซ้ายขวาเลี้ยวขวา
วี ต้องการ เรา
หยุดขวาซ้ายกับหลัง
ทหารเรือรักชาติ
หนึ่ง ซ้ายซ้าย
รบ ช่วยกันรบตัวเราเข้มแข็ง
ซ้ายขวาซ้าย
ทุ่มแรงนักรบ
นับ
อง
เก้า
อาจ ในหมู่
ออกไป
ราชนาวี
กลับหลังขึ้น ทั้งหมดนิ่ง ตามระเบียบพัด วันนี้พวกเรานะครับมาร่วมกิจกรรมวันสำคัญ นะครับของพวกเราก็คือ วันกองทัพเรือ ซึ่งพวกเราชาวราชนาวีกาฬสินธุ์นะครับได้จัดขึ้นปีนี้ณสวนดอนธรรมแห่งนี้ ลำดับต่อไปหลังจากที่พวกเราได้มาแถวด้านหน้าเสาธงแล้วนะครับจะมีท่านผู้บังคับบัญชาสูงสุดของจังหวัดกาฬสินธุ์ถ้าเราเปรียบเสมือนก็คือท่านผู้บังคับผบ.ทร.หรือเป็นผบ.หน่วยใหญ่ที่สุดของพวกเราที่อยู่ที่นี่นะครับลำดับต่อไปเราจะแถวคอยนะครับท่านผู้บังคับบัญชาเดินทางมาถึงเปรียบเสมือนขึ้นสู่เรือเรานะครับ นายทหารเวรและก็จ่าเวรนะครับจะให้เสียงนกหวีดเรือนะครับเมื่อนายทหารจะขึ้นเรือนะครับก็ให้นกหวีดนะครับนายทหารขึ้นเรือ นะครับเคารพธงชาติ ทั้งหมด ตรง มือลง ตามระเบียบฮึก ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานหน้าศาลกรมหลวงชุมพรต่อไปครับ ทั้งหมดแถว ตึง ซ้าย หน้าตึง
ข้าศึกฮึกเข้าระดมโจมตี นาวีนี้รบ
ซ้าย
อยู่ใหญ่ตันต้องสู้กันฟาดฟันให้รู้
เดิน
ย่ำสัญญาณแต่นี้ไป พราหมณ์จะได้อ่านองค์การบวงสรวงอัญเชิญทิพยวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์มาสถิตประดิษฐานเป็นพยานในพิธีและเรานั้นจะได้พร้อมกันถวายเครื่องบวงสรวงบัตรพลีเป็นลำดับสืบไป ขอท่านทั้งหลายได้น้อมกายวาจาจิตประดิษฐานประนมมือน้อมนมัสการในพิธีครั้งนี้เทอญ อิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะขออาราธนา มา ประทับงาเป็นดาบขวาประพงทาเป็นน้ำลายประพายเป็นลมปากพญานาคเป็นสร้อยสังวานประการเป็นดวงใจจะทำการสิ่งใดๆขอให้ประสิทธิจงทุกสิ่งอันพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังบิดาคุณังมารดาคุณังคุรุคุณพระอุปัชฌายะอาจริยคุณังสัพเมโทสังฆมทเมพันเตลูกกราบไหว้บูชาด้วยสัจวาจาเจสังเสขมทเมพันเตด้วยบูชาสการะเบื้องทิศบูรพาพรัญญาโกนธัญญาอาคเนพระกัสสปะทักษิณพระสารีบุตร อุบาลีหรดีทิอานนท์สถิตปัจจิมจุดพายัพขวัมปฏิโมคลานิอุดรสุดลาหุโลพระราชบุตรออกเฉียงเหนืออิสานาพระอรหันต์ทั้งแปดทิศกระแสจิตลูกบูชาขอจงทรงพระกรุณาโปรดคุ้มครองป้องของภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตทั่วภายในรั้วทางใกล้ไกลในป่าเขาลำเนาไพรและเทือนถ้ำลำธารามณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสิงธาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแขวขาดธัมมังแขวขาดสังฆังแขวขาดศัตรูภัยพานวินาศสันติสิทธิปรปชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุปริพุนชันตุอโรคเยนะสุเขนะจัก สาธุสุนา นตุทิพสันโตเต นามังอุโคสนังอิมังสมันตาจักรวาเล สุยัตถะกตัตติสันทิตาสัพเพ มหิทิกา ภุมมาจะสักขวาสิโนยัคขะคันทัพนา คากุมพันธานาคณิกายิกาปิจำเอตจิตามนุเส สุกิจจากิจเจสุสาธราสุวัติสาธนัตทายายันตุวิมันดาเล ดู กรมูเทพพยามรบรรดามีในสมันตจักรวาลผู้สถิตณสถานที่นั้นๆเป็นชั้นภูมิเทวาเนาอยู่ในพระสุธาพฤกษาอรัญญบรรพตและตามชนบทนครราชธานีทั้งเทพที่สิงสถิตในทวีปน้อยใหญ่อากาสันทนาวสวรรค์ชันกามาพระจรพรมทั้งทานกคนทันและกุมพันนาคทั้งปวงที่สำคัญใหญ่หลวงคือองค์พระสยามเทวาธิราชที่ ทรงบำรุงนักขเรศสยามประเทศจำรัดเลืองการบัดนี้ข้าจะขอ โอกาสอาราธนาอัญเชิญทิพยวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์แห่งคนเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์องค์ผู้เป็นบิดาแห่งทหารเรือไทยได้เสด็จมาสถิตอย่างอาจอันปูลาดวิจิตรบรรจงสู่มณฑลตำแหน่งซึ่งปวงขาตกแต่งถวายขอความสบายมงคลเจริญ ขออัญเชิญพระองค์จงปราโมทโปรดรับเครื่องพรีกรรมสังเวยบูชาทั้งมาลามาลัยข้าวตอกดอกไม้ชวาลาบาสีปถูปทีเทียนจำนงเนียนน้อมเคารพเมี่ยงมาครบบริบูรณ์สัพพจำรูนสุธาพ้นสัพพสุคนคันธชาติจันปรุงมาดกระแจะจุนจัดจรุงเครื่องลูกไหลขอพระองค์จงได้เสด็จมาโปรดปราณีรับบัตรพลีสกการะขอชัยม งคลจงบังเกิดมีแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าในที่นี้เถิด ขอเชิญท่านทั้งหลายกล่าวคำถวายสักการบูชาพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตามเกล้ากระผมเถิด โอมชุมพรจุติ อิทิกรณัง สุโข นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ มะอะอุ นะโมตัสสะภะคะวะโต สาธุมะยันทานิ อิเมหิ ปุปผาทีหิ วรสการเรหิ ราชนาวิกานัง ปิตุฐานันทิติกัง อาภากรัง นามะ ราชโอรสัง สักกโรมะ อาคัจฉตุ โนโสวรสการเร ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครตัง สิริมังคลายะ สุขายะจะณโอกาสบัดนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชาสักการะ พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ องค์บิดาของทหารเรือไทย ด้วยเครื่องสักการะอันประเสริฐ มีดอกไม้และเครื่องบวงสรวง ทั้งหลายเหล่านี้ ขออัญเชิญพระองค์ จงเสด็จมารับ เครื่องสักการะอันประเสริฐ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อความเป็นสิริมงคล ให้ห่างไกลทุกภัยทั้งปวง ประสบความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน และบรรลุความสำเร็จ ในสิ่งพึงประสงค์ แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุสิทธิกิจจังกิจการงานใดชอบได้ประกอบก่อสร้างกิจนั้นอย่ารู้ร่างจงบรรลุได้ดังประสงค์เถิดนา ง สิทธิกำมังการงานพดุงเพื่อบำรุงรักษาอย่าเลิดอย่าโรยชาสิทธิได้พรันพรันเถิดนา สิทธิการิยตถาคโตองค์สมเด็จพระสันเพชรพระเด็จมารมอดชั้นใด ขอจงปลอดภัยแผ้วขาดแคล้วพ้นภัยพานฉับพลันเถิดนาสิทธิลาโภนิรันตรังราชลาภทุกสิ่งสั้นจงนิรันดรลังล้นดังหนึ่งนาทีทานทนอย่าลูขาดสูญเลยนาสิทธิเตโช ชโยนิจัง ขอเดชอำนาจจงเรืองปรากฏผู้ทรยศปองร้ายจงคันไลแตกพ่ายผ่องพ้นอุปสรรคภัยพานขึ้นนาพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิชัยยะชัยยะขอจงมีชัยชนะผ่องพ้นอุปสรรคภัยพานลาภะลาภะขอจงประสบลาภสักการบริบูรณ์พร้อมทุกสิ่งอันสุขะ สุขะขอจงประสบสุขทุกทิวานวันมิมีมองเศร้าประสิทธิเมประสิทธิเตขอชัยมงคลจงบังเกิดมีแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงนี้เถิด การบัดนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้เป็นประธานในพิธีได้เปิดรินสุราพร้อมทั้งปักธูปถวายเครื่องบูชากระยาบวชทั้งปวงนี้และโปรยข้าวตอกดอกไม้เป็นชัยมงคลเป็นลำดับการเสร็จสิ้นพิธีขอเรียนเชิญครับ
ครับวันที่ 20 พฤศจิกายนของทุกปีนะครับเป็นวันกองทัพเรือ พวกเราชมรมทหารเรือจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งเกิดจากการรวมตัวของเราอดีตข้าราชการทหารเรือนะครับที่ได้โอนย้าย มารับราชการในตำแหน่งในสังกัดกระทรวงทบวงกรมต่างๆแล้วก็ได้มารับราชการอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ได้จัดกิจกรรม เนื่องในวันกองทัพเรือทุกวันที่ 20 พฤศจิกายนของทุกปีเป็นประจำนะครับซึ่งในปีนี้นะครับปี 2563 เราได้มาจัดกิจกรรมนี้ที่สวนดอนธรรมนะครับ โดยกิจกรรมในปีนี้นะครับ เรามีความพิเศษก็คือ เราต้องการที่จะหาทุนมาสร้างศาลกรมหลวงชุมพรนะครับ ในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งณที่นี้นะครับเจ้าของร้านสวนดอนธรรมเนี่ย ได้ ให้สถานที่กับเราให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของสถานที่ ในวันนี้เราจึงได้จัดพิธีบวงสรวงกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ขึ้นนะครับ ซึ่งได้จัดอย่างเต็มที่นะครับ โดยทำพิธีบวงสรวงโดยเชิญพราหมณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาทำพิธี แล้วก็มีเหล่าสมาชิกของข้าราชการทหารเรือรวมถึงครอบครัวนะครับ ได้มาร่วมกิจกรรมโดยในปีนี้ เราได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่าน ทรงพลใจกริ่มนะครับ ได้มาเป็นประธานในการจัดกิจกรรมกองทัพเรือประจำปี 2563 ของชมรมทหารเรือจังหวัดกาฬสินธุ์ขึ้นนะครับ ซึ่งมีความพิเศษนะครับ โดยเราจะมีการ ย้อนรำลึกถึงกิจกรรมต่างๆ ที่พวกเราเคยอยู่ในกองทัพเรือ เคยอยู่ในเรือรบ อยู่ในหน่วยทหารของทหารเรือนะครับ ที่มีอยู่มารวมกันจัดกิจกรรมขึ้นที่นี่นะครับ โดยเราจัดกิจกรรมอย่างนี้นะครับ เป็นประจำทุกปี แต่ปีนี้อย่างที่บอกเรามีความพิเศษมากยิ่งขึ้น ก็คือเราต้องการที่จะหาทุนสำหรับการก่อสร้าง ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ขึ้น ที่จังหวัดกาฬสินธุ์โดยได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าของร้านนะครับ คุณพี่โชดึก เพื่อที่จะมาทำ ศาลกรมหลวงชุมพรที่นี่ วันนี้เราจึงได้มีการจำลองตำหนักของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ขึ้น ที่สวนดอนธรรมแห่งนี้นะครับ แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์มาเป็นประธานในการบวงสรวงเนื่องในวันกองทัพเรือเป็นประจำนะครับ โดยในปีนี้เราจัดในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2563 ซึ่งหน่วยทหารเรือทุกหน่วย และชมรมทหารเรือของทุกจังหวัดที่มีข้าราชการทหารเรือนะครับรับราชการอยู่ที่จังหวัดนั้นๆ ก็จะจัดกิจกรรมแบบนี้โดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศครับ
เป็นทหารเพื่องานรา
ขอบคุณท่านฐานทัพสินธุเมธากุลพร้อมด้วยทีมงานนะครับที่ทุกปีนะครับท่านก็ให้ เกียรติแล้วก็ให้ความสำคัญกับงานวันกองทัพเรือเป็นอย่างดีครับถึงแม้ท่านจะได้ไม่ได้เป็น